ตอนนี้พรีเมียร์ลีกกำลังขาดเสน่ห์เพราะขาดใคร ในวงที่นักเตะแมนยูมารวมกันแล้วแทงหวยเกือบ2 ล้านบาทนะฮะ
จัดไป
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ แล้ววันนี้มีช็อตเด็ดครับ ใครบอกฝรั่งไม่เล่นหวยนะฮะ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการแทงหวยและเป็นการแทงหวยที่ผมว่าแปลกที่สุดแล้วก็ได้ใจแล้วก็ประทับใจที่สุดเขาจะแทงกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูการ fight ทายสินี่คือรูปอะไร ช็อตเด็ดพรีเมียร์ลีกครับ มีวันนี้มี 3 ช็อตเด็ดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ที่บุกไปเจอกับทางด้านแมนยูรวมไปถึงแมนซิตี้แชมป์เก่าซึ่งบุกไปเยือนทีมที่ได้อันดับที่ 4 แต่ต้องบอกครับว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกกำลังขาดเสน่ห์เพราะขาดใคร เพราะอะไร แล้วแทงหวยเจ๋งแค่ไหน แชมป์จัดไป สิงห์เชลซีค่อยๆฟื้น เปิดบ้านจัดไป โกลเดียวก็เพียงพอ 8 นัดล่าสุดทุกทัวร์นาเมนต์ชนะ 6 แพ้แค่ 2 ขึ้นมาที่ 9 ละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบวกกับสเปอร์ครับ ช่วงนี้เนี่ยมีบอลชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาแล้วก็เอเชียนะฮะ ก็หลายคนก็รู้สึกว่ามันน้อยลงนี่แหละครับ ขนาดพรีเมียร์ลีกขาดนักเตะจากแอฟริกาขาดจากเอเชีย สเปอร์พอไม่มีซนโฮนกฮูกมอม้าก็เหมือนกับจะขาดแม่เหล็ก บุกเยือนแมนยูไนเต็ดแค่ 2 นาทีปีศาจอาละวาดก่อนราสมุสโฮยลุนเป็นประตูที่ 7 จาก 25 นัดครับ ขออีกแค่ 4 goals ก็จะเป็นสถิติใหม่ของกองหน้าเดนิช เขาเพิ่งอายุ 20 ให้เวลาเขาหน่อย 17 นาทีถัดมาริชา กลับมาแล้วครับ กองหน้าท่านกที่ทั้งซีซั่นที่แล้วเนี่ยหลายคนแซวว่าจัดไปแค่ 3 แต่ซีซั่นนี้จัดไปแล้วถึง 8 ประตูนี่ไง ประโยชน์ของการให้เวลา ก่อนจบครึ่งแรก 6 นาทีราชีบีเสาไกล 2-1 เจ้าบ้านพลิกนำอีกครั้ง แต่เปิดครึ่งหลังไม่ถึงนาทีเบนทันเคอร์ 2-2 จบสนุกครับ Man U stay 7th ไก่ขาว fights to 5th มาดูแชมป์เก่าแมนซิตี้ฮะ บุกเยือนทีมอันดับ 4 นิวคาสเซิลเรือฟ้า Fight and ควายนำก่อนจากเบอร์นาโดซิลวา 1-0 ครับทีมเยือนบุกนำ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูภาพช้าครับ มีลุ้นเป็น Goal of the Month แต่ดูการลุยขึ้นมาจากกราบซ้ายอเล็กซานเดอร์อิซักซาดสนุกละ 1-1 และ 2 นาทีต่อมาจากปีกซ้ายอีกแล้ว คนละคนแต่มุมเดียวกันแอนโทนี กอร์ดอนนิวคาสเซิลร่อนนำไปแล้วครับ2-1 แต่อีกแล้วแต่ก่อนจบเกม 17 นาที นักเตะเบอร์ 17 บอกทิศทางสำคัญกว่าพลัง direction is more important than power 2-2 ฮะ และในช่วงทดเวลาเจ็บออสการ์บ๊อบลงมาแค่ 8 นาทีปีกนอร์เวเจียนจัดไปประตูชัยแมนซีบุกชนะนิวคาส 3-2 ขึ้นมาอยู่ที่ 2 ตามลิเวอร์พูลอยู่ 2 แต้มนะครับ ตามด้วยสิงห์วิลแล้วก็ปืนสงกรานต์ซึ่งยังมีบางคนถามกันว่าทำไมเรียกแบบนั้นก็ไปชมที่ช่องแชมป์จัดไปละกันว่า ชื่อนี้เท่บวกลึกบวกซอฟต์พาวเวอร์กว่าปืนใหญ่เยอะ